ก็จะเป็นบริเวณ สามแยกน้ำวนนะครับอยุธยานะครับ ด้านหน้านู้นนะครับก็จะเป็น วัดพนัญเชิงวรวิหารครับ ที่อยู่ด้านหน้านะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงน้ำหลากนะครับ ก็จะเป็นน้ำหลากจากทางภาคเหนือ นะครับ ที่มาประจบกันตรงนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงน้ำหลากนะครับ น้ำก็ไหลแรงนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่บริเวณ ป้อมเพชรนะครับอยุธยานะครับ ก็จะเป็นป้อม อดีตสมัยอยุธยานะครับ ก็จะเป็นป้อม หน้าด่านของชาวอยุธยาสมัยแต่ก่อนนะครับ ที่ เป็นป้อมหน้าด่านนะครับ ที่ มีเรือสินค้าผ่านเข้ามาก็จะผ่านมาจุดจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นป้อมเพชรอยุธยานะครับ น้ำหลากนะครับ ตอนนี้ น้ำก็กำลังขึ้นเยอะ วันนี้วันหยุดนะครับ ก็มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวชมนะครับ มาดูเรือครับ เรือที่จะผ่านบริเวณสามแยกน้ำวนนะครับ ครับช่วงนี้ครับก็จะเป็น น้ำหลากนะครับบริเวณตรงนี้ครับก็จะเป็นสามแยกวังน้ำวนอยุธยานะครับ ช่วงนี้นะครับน้ำก็กำลังขึ้นมาเยอะอยู่ครับ ตอนนี้ครับก็ด้านหน้านู้นครับก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าที่เห็น ทรงไทยนะครับ ก็จะเป็นวัดพนัญเชิงวรเวเอ่อพนันวัดพนัญเชิงครับ ที่อยู่อยุธยานะครับ น้ำเชี่ยว ตอนนี้ครับน้ำก็เชี่ยวแรงมากครับ พอเรือผ่านไปครับก็ ตรงนี้ครับก็จะเป็นป้อมเพชรนะครับ ป้อมเพชรอยุธยานะครับ มีเรือ ส่งสินค้านะครับ ขอบคุณ ล้านดวงใจนะครับที่เข้ามา ติดตามและรับชมนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ สามแยกน้ำวนนะครับอยุธยานะครับ ขอบคุณ ยี่สิบเอ็ด ล้านดวงใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ครับก็จะเป็นช่วง <coughs> น้ำหลากนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศ ภายในป้อมเพชรนะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นช่วงน้ำเชี่ยวนะครับ ครับก็ ขอจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ไว้โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวค่อยมา ไลฟ์สดอีกครั้งนึงนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ
จะรู้สึกว่ามันเสื้อมันลอยตลอดกระสุนอะ ใช่
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการเข้ามาติดชมนะครับ วันนี้ก็ จะเป็นช่วง บรรยากาศช่วงน้ำหลากนะครับ ก็มาดูน้ำนะครับ ที่บริเวณสามแยก ฝั่งน้ำวนนะครับ ก็ขอบคุณ สำหรับสี่ล้านดวงใจนะครับ ที่ได้เข้ามา รับชมนะครับ